เอามาถึงอีกหนึ่งโรคคุณผู้ชมที่โอบอกไปนั่นคือในโรคของงูสวัดนั่นเอง
ค่ะ
โรคนี้เราหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินโบราณโบราณเนี่ยก็ อาจจะคงเคยได้ได้พบได้เห็นกัน ณ ปัจจุบันนี้คุณหมอก็บอกว่ามีคนเป็นเยอะ
ใช่ค่ะ
เอาพูดถึงโรคของงูสวัดกันหน่อย มันมีที่มา มันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณหมอ
จริงๆแล้วต้องเล่าก่อนเลยว่างูสวัดเนี่ยมันเป็นการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็ชื่อเชื้อชื่อเชื้อไวรัสคือ Varicella zoster
ครับ
ซึ่งซึ่งการติดเชื้อไวรัสชนิดนี้เริ่มต้นของการติดเชื้อครั้งแรกเนี่ยจะเป็นอาการแสดงของอีสุกอีใสนะโรคอะค่ะเชื้อตัวเดียวกัน
อืม
Varicella zoster เวลาติดเชื้อครั้งแรกจะเป็นติดเชื้อแสดงอาการคืออีสุกอีใส
ครับ
หลังจากที่เป็นอีสุกอีใสปุ๊บหายผื่นหายหมดตัวเชื้อจะไปเก็บอยู่ที่ปมประสาทของเส้นประสาทนะคะเป็นปมของเส้นประสาทในร่างกายแล้วก็ไม่แสดงอาการอะไรอีกเลยจนกว่าร่างกายจะมีภาวะเรียกว่าภูมิคุ้มกันตกลงหรือช่วงที่เราพักผ่อนน้อยอ่อนแอลง
อาๆ ครับ
สะเก็ดเออไม่ไอไอไอตัวเรื่องของไองูสวัสด์เนี่ยก็จะขึ้นมา
งูสวัด อ้าว เหรอ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆแล้วคือเริ่มต้นเลยมันเป็นจากการที่เป็นอีสุกอีใสก่อนตั้งแต่นานมาแล้วแล้วก็ไปเก็บอยู่แล้วพอภูมิคุ้มกันร่างกายเราอ่อนแอลงเราเครียดเราเหนื่อยพักผ่อนน้อยมันก็เกิดเรื่องของภาวะ
เออครับ อือๆๆ ๆ
herpes zoster หรืองูสวัดขึ้นมา
ใช่
ค่ะ
แล้วไอ้เชื้อไวรัสเนี้ยเราไม่สามารถฆ่ามัน ให้มันออกจากร่างกายของเราได้เลยเหรอคุณหมอ
<laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะเพราะว่า
ตั้งแต่อีสุกอีใสอย่างเงี้ย
จริงๆปัจจุบันเนี่ยในเด็กเนี่ยเรามีวัคซีนที่ป้องกันการเป็น
อืม
chicken pox เลยนะหรือหรืออีสุกอีใสเนี่ยปัจจุบันมีวัคซีนละ
ครับๆ อาๆ
เราก็พบว่าลดการเกิดหลังจากฉีดวัคซีน
ๆ
เพราะว่าเขาก็คือป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุเลยไม่ให้รับเชื้อ
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ในอดีตรุ่นประมาณนี้ <laughs> ก็ยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่เรื่องของวัคซีนนี้อย่างหมอก็เคยเป็นมาเรียบร้อยละอายุเยอะก็มีโอกาสที่จะเป็น
เออ เออๆ
herpes zoster หรืองูสวัดได้เหมือนกันก็คือต้องดูแลสุขภาพร่างกายกันไปให้แข็งแรง
อือ ถูก จริงๆ เออนะ
ค่ะ
เรามาพูดถึงงูสวัดกันบ้างดีกว่า อาการของงูสวัดเป็นไงบ้างครับ
อาการของงูสวัดจะเป็นตุ่มน้ำค่ะเป็นตุ่มน้ำอ่าต้องบอกก่อนว่ามันเป็นกลุ่มเฮอร์ปีสซึ่งกลุ่มเฮอร์ปีเนี่ยก็คือกลุ่มเดียวกับพวกชื่อมันก็จะเหมือนเริมแต่พวกเริมจะเป็น
อือๆ
herpes simplex แต่ถ้าเป็นงูสวัดจะ herpes zoster ซึ่งมันจะเป็นเชื้อไวรัสคนละตัวกันแต่อาการก็จะเป็นตุ่มน้ำเหมือนกันแต่ว่าตุ่มน้ำในเริมเราจะเห็นว่ามันเล็กใช่ไหมคะเป็นแบบเป็นแค่จุดเป็นกลมๆหย่อมเดียวอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไม่เยอะแต่ถ้าเป็นงูสวัดเมื่อไหร่จะเยอะละเพราะมันขึ้นตามเส้นประสาทอย่างที่บอก
ครับ อืม อือ ๆ ๆ ๆ อือๆ ๆๆ ครับ
คือมันเป็นเชื้อที่ไปเก็บอยู่ตามเส้นประสาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดมันก็จะไปเก็บอยู่ที่เส้นประสาทตัวไหนมันก็จะขึ้นมาตามเส้นประสาทนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแถบเดียวเป็นเส้นประสาทเส้นเดียวเขาจะเรียกว่าเป็นหนึ่ง
อือ ๆ อืม อืม
dermatome
ครับ
ก็จะขึ้นมาตามแถบ ก็จะเป็นฝั่งเดียวเพราะว่าร่างกายของคนเรามันเส้นประสาทสองฝั่งมันไม่ใช่เส้นเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาเกิดเรื่องมันก็จะเป็นแถบเดียวของเส้นประสาทถ้าเป็นขาก็อาจจะเป็นแถบที่วิ่งอย่างเงี้ยวิ่งเป็นเส้นเส้นตรงใช่ค่ะบนลงล่างอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแถวตัวก็จะเป็นแถบ
อาๆครับ เส้นขา อ๋อ รอบเอว
ครึ่งเดียวของลำตัวใช่ใช่ที่บริเวณตัวก็จะเป็นบริเวณที่พบบ่อยแล้วก็บริเวณหน้าก็เป็นครึ่งเดียวเป็นซีกเดียวของหน้า
อ๋อ
หน้ามันจะแบ่งเป็นสามแถบของเส้นประสาทอะค่ะที่เป็นบ่อย
อ้อๆๆครับ แล้วอย่างที่เขาบอกว่าอันนี้ไม่รู้เป็นความเชื่อหรือเปล่าหรือยังไงว่าคือถ้าถ้าเป็นงูสวัด แล้วเหมือนคือเหมือนกับอ้อมตัวอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
รัดรอบตัวจะต้องเสียชีวิตได้ใช่ค่ะจริงๆคืออันนี้เป็นคำที่คนโบราณเขาใช้สอนว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่งูสวัดเป็นแถบเดียวเป็นครึ่งเดียวยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นสองแถบรัดรอบตัวอาจจะเสียชีวิตได้อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องจะต้องเอามาคิดเหมือนกันเพราะว่าคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นสองฝ้าของร่างกายบ่งบอกถึงว่ามันเป็นรุนแรงมีการกระจายข้ามเส้นประสาทเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นรุนแรง
จะ อะอะไรอย่างเงี้ยเสียชีวิต อืม อืมอือๆๆ
มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นกลุ่มที่เป็น disseminate หรือเป็นพวก แพร่กระจายของกลุ่มนี้ซึ่งเชื้อเนี่ยมันจะกระจายไปในร่างกายได้ในเมื่อมันกระจายไปหลายๆจุดของตัวได้มันก็กระจายเข้าปอดได้เข้าตับได้เข้าสมองได้เพราะฉะนั้นมันก็จะรุนแรงขึ้นก็มีโอกาสเสียชีวิตได้ในกลุ่มนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถึงได้บอกว่าเออโรคนี้ก็สำคัญสำคัญนะคะเพราะว่าถ้ารักษาไม่ถูกต้องอ่ะก็อันที่หนึ่งคือหลังจากที่เป็นถ้าเรารักษาแผลไม่ถูกต้องก็ติดเชื้อใช่ไหมคะติดเชื้อก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อเข้าไปในกระแสเลือดได้อันที่สองคือถ้าเรารักษาไม่ดีก็จะเป็นปวดเรื้อรังที่บริเวณเส้นประสาทเพราะมันมีการอักเสบเส้นประสาทถูกไหมคะหลังจากหายก็จะทำให้เส้นประสาทอักเสบเรื้อรังได้
ครับ อืม อ๋อ เออๆๆ เออๆๆๆๆครับ อาใช่ อืมๆ อือๆๆๆ
อันที่สามก็คือกระจายไปทั่วๆได้เพราะฉะนั้นเราต้องรับการรับการรักษาอย่างถูกต้องเนาะส่วนใหญ่
โอ้ เออ การรักษาต้องทำยังไงบ้างไหมครับสำหรับผู้ที่เป็นโรคงูสวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเราเริ่มต้นเนี่ยเราก็ให้คล้ายสะเก็ดเงินคือต้องประเมินดูความรุนแรงก่อน
ครับ
ถ้าเป็นแค่แถบเดียวของงูสวัดเราก็จะรักษาคือก็ให้ยาอ่าจริงๆยากินจำเป็นไหมในอดีตเขาบอกอายุต่ำกว่าหกสิบปีอาจจะไม่ต้องกินก็ได้แต่ในปัจจุบันเราให้กินหมดเพราะหลังจากที่กินไปแล้วเนี่ยคนไข้ก็จะอาการดีขึ้นเร็วแล้วก็จะไม่ค่อยเจอการติดเชื้อเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ทานยาเลยชื่ออะไซโคเวียเป็นยาหลักเลยนะในการรักษาตัวนี้แล้วก็เอ่อส่วนใหญ่แล้วก็ยามันก็ผลข้างเคียงมีไหมมีแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็นิยมเอามาใช้ในการรักษาเพื่อให้คุมโรคได้เร็ว
อืมๆๆๆ อือๆ อือๆๆๆ อืม
แต่ถ้าคนไหนที่เป็นทั่วตัวยากินเอาไม่อยู่นะส่วนใหญ่ต้องเป็นยาฉีดอันนี้ลืมบอกเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเป็นเยอะต้องรีบมาเพราะส่วนใหญ่เราก็จะให้นอนโรงพยาบาลหรือให้ฉีดยาโดยเฉพาะกลุ่มคนไข้ที่เป็นภูมิคุ้มกันต่ำหรือกินยากดภูมิคุ้มกันนะ
อ๋อครับ อืมๆๆๆๆๆ
ซึ่งพวกนี้มันมีโอกาสกินเข้าไปปอดทำให้หายใจล้มเหลวได้เพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องเป็นยาฉีด
อือๆๆ มันสามารถ ต้องถามว่ามันสามารถลามได้ไหมเหมือนไอ้สะเก็ดเงินอย่างเงี้ย
จริงๆ คือพวกนี้มันเป็นโรคฉับพลันไม่เรื้อรังนะ เป็นแล้วก็หายภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์อยู่แล้ว แต่ถ้าแย่ก็คือแย่เลยนะ
โอ้
ก็คือลามได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นถึงได้บอกถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเกิดแถบตุ่มน้ำขึ้นเนี่ย
อ๋อครับ
ขอให้มาพบแพทย์เถอะ
อืม
เพราะว่ากินยา สองสามวันก็ยุบละ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันแพร่กระจายอะไรอย่างเงี้ย
เออๆๆๆๆ
มันก็จะอันตรายขึ้นใช่ไหมคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะลามลงไป
อ้อ
ภายในได้
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของวิธีการรักษาต่างๆเนี่ยมันก็มี
ใช่ค่ะ
แต่เพราะฉะนั้นคืออย่าไปรักษาเอง
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้คือส่วนสำคัญ
รักษาอย่างถูกต้องก็โรคจะหายภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน แล้วก็อาการปวดตามหลังจากที่ผื่นหายก็จะต่ำด้วย
อืม
ไม่เหมือนกับคนที่รักษาไม่ถูกต้องก็จะมีปัญหาผื่นลามได้
อืม
อันตรายได้ และแถมการปวดเรื้อรังก็จะเป็นระยะเวลานาน
อืมอืมเป็นเป็นแผลเลยไหมฮะหรือเขาทิ้งรอยไว้ไหมฮะ
บางคนนะ ถ้า ถ้า ถ้ามาช้าหรือ หรือ หรือปริมาณผื่นมันเป็นเยอะเนี่ยอาจจะทำให้เกิดแผลเป็นได้เหมือนกัน
แล้วเราก็ต้องไปรักษาในเรื่องของแผลอีก
<chuckles> ใช่ค่ะถ้ากังวล
เพื่อให้มัน <laughs> เพื่อให้ผิวเราเนียนอะไรอย่างนี้อีก
ก็อาจจะต้องรักแผล ใช่ค่ะ ใช่ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่หรอกค่ะ ก็จะเป็นตุ่มน้ำตื้นๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผลเป็นอยู่แค่ช่วงสั้นๆ
อืมอืมอืม อืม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 
อาจจะใช้แค่ยาทารักษาแผลเป็นก็น่าจะพอ
อืมคุณหมอครับสุดท้ายเรา ให้ฝากไปถึงคุณผู้ชมหน่อยละกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยหน้าร้อนเดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนอีกแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกนี่โอ้โหแดดร้อนจ้าเลยเราจะมีวิธีในการดูแลรักษา
ค่ะ
สุขภาพผิวของเราได้อย่างไรบ้าง
ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ค่อยอยากให้ไปโดนแดดจัดเป็นเวลานานนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคือเรื่องของแสงแดดก็ทำลายผิวเนาะ ทั้งเรื่องของริ้วรอย เรื่องของเม็ดสีไม่สม่ำเสมอ แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือมันทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได
ครั้บ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามในปัจจุบันเนี่ยเราแนะนำให้ทากันแดดถ้าจำเป็นต้องออกแดดแต่ถ้าโดนสั้นๆผ่านๆไม่เป็นไรนะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าต้องโดนแดดในระยะเวลาที่พอสมควรหรือทำงานกลางแดดยังไงคือต้องใส่เสื้อผ้าที่มีป้องกัน แล้วก็
ครับ
อาจจะต้องทาเรื่องของ ยู วี protection
อืม
ถ้าไม่ลำบากเนาะก็อยากจะให้แบบป้องกันผิวเต็มที่ เพราะว่าปัจจุบันเราพบว่าคนไทยเรามีมะเร็งผิวหนังเยอะขึ้นซึ่งในอดีตเขาบอกคนไทยไม่เป็นหรอกมะเร็งผิวหนังแต่ปัจจุบันไม่แล้วนะมาแล้ว
อืม ถูกต้อง
ใช่ค่ะเริ่มมาเรื่อยๆแล้วเพราะแดดมันแรงเนาะเราออกแดดแป๊บเดียวเรายังรู้สึกแสบเลยนะคะ
เออใช่ใช่ เออ
ก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ดีกว่าว่าระวังเรื่องแสงแดดหน่อย ถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่อยากให้อยู่กลางแสงแดดจ้าเป็นเวลาที่นานมากๆเราก็ทากันแดดเนาะ
ครับ อืมนะ กันแดดสำคัญคุณผู้ชมนะเราบอกในรายการกับน้องบุ๋มตลอดเลยว่าเรื่องของการออกไปข้างนอกทาเหอะกันดงกันแดดเนี่ยทาเข้าไปเถอะนะเนี่ยมันก็ไม่เสียหายอะไรหรอกมันป้องกันในเรื่องของผิวของเราได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ อาจจะ ไม่ดำขึ้นด้วยนะ <laughs> ด้วยด้วยประมาณนี้
<laughs> ก็ได้ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับเอาล่ะวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเราได้รับความรู้ดีๆจากคุณหมอเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าอย่างไรเนี่ยก็มาหาคุณหมอกันได้นะครับที่โรงพยาบาลเซนต์เมรี่นั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยสำหรับแพทย์หญิงนิสาพิธิกุลนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังโรงพยาบาลมหาราชและโรงพยาบาลเซนต์เมรี่นั่นเองขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ